ข่าวทุกคน เรียกได้ว่ากำลังใจล้นหลามเลยนะครับสำหรับพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งเมื่อเช้านี้ไปออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ FC แฟนคลับเนี่ยพร้อมรวมตัวส่งกำลังใจ และคนรอบข้างครับทุกคนที่โพสต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามนั่นเองนะครับเราไปเห็นข้อความหนึ่งและหลายคนเนี่ยส่งตรงมาถึงอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับนั่นก็คือข้อความของซอนุชครับทุกคนที่เขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าส่งพลังให้คุณพ่อคุณลูกและทีมดารานักแสดง ลุยงานโปรโมทคายอ้อยาวๆพันล้าน 17 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองครับ นี่คือข้อความของซอนุชครับทุกคนที่ส่งกำลังใจไปถึงพ่อโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้พ่อลูกคู่บุญเนี่ยลุยงานกันแบบรัวๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นบรรยากาศกันไปแล้วสำหรับการเปิดตัวนะครับหรือว่างานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์คายอ้อครับซึ่งจัดที่ MCC Hall The Mall บางกะปินะครับพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็น่าจะโอ้โหได้นอนแบบไม่รู้ว่านอนตีไหนนะแต่ต้องตื่นเช้าครับเพื่อที่จะไปร่วมรายการดังอย่างเรื่องเล่าเช้านี้นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นพ่อลูกคู่บุญเขาสู้กันเหลือเกินนะครับพรุ่งนี้ขอพลังจาก FC แฟนคลับนะครับทุกคน 17 กรกฎาคม 68 ไปรวมใจรวมพลังกันเยอะๆครับทุกคนแล้วก็ไปสร้างประวัติศาสตร์ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนกลายเป็นไวรัลและต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะครับเราได้ไปเห็นข้อความครับคนที่ได้ชมภาพยนตร์คายอ้อแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคายอ้อดีมากนะทุกคนแล้วก็ผีนี่คือแบบน่ากลัวสุดๆครับทุกคนคือกลับมาคืออารมณ์ค้างนะครับทุกคนอารมณ์ค้างนะที่นี้ก็คือกลัวผีแล้วก็อยากจะชมอีกรอบเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีอะไรให้น่าติดตามมากกว่าคำว่าคายอ้อจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นครับทุกคน 17 กรกฎาคมนี้ไปรวมตัวกันครับพรุ่งนี้นั่นเองครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในช่วงนี้นะครับโอ้โหเดินสายออกรายการกันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวนะครับทุกคนและเดี๋ยวเรานะครับจะไปอ่านข้อความนะครับทุกคนสำหรับคนที่ได้ชมภาพยนตร์คายอ้อในรอบกาล่าพรีเมียร์เปิดตัววันแรกเนี่ยว่าเขามีความรู้สึกกันยังไงบ้างนะครับอ่ะไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าตีบทแตกสอบผ่านครับวงเล็บแบบไม่อวยนะครับบางคนบอกว่าดูแล้วอยากดูอีกครับบางคนก็บอกว่าทุกคนต้องดูครับสนุกจริงไม่ผิดหวังผีออกมาแต่ละทีมีสะดุ้งม่วนม่วนม่วนครับสะดุ้งตื่นทุกฉากตาย่านคักสุดยอดอีหลียอมยอมนะครับนักแสดงหลักแสดงถึงมากตื่นเต้นมีตกใจครับสนุกมากจ้าชอบอีแหววกับบักเดียวมากเรื่องนี้เป็นสีสันของเรื่องเลยนะครับสนุกมากๆครับ100 ล้านต้องมานะครับเยี่ยมมากๆเลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเสียงดีมากๆนะฮะย่านน่ากลัวคักๆสนุกตื่นเต้นทั้งเรื่องเลยครบรสสนุกมากๆทุกอรรถรสจริงๆนะครับ ทำไมดูแล้วอยากดูอีกนะครับทุกคนบางคนก็บอกแบบนี้นะครับคายอ้อสนุกครบรสตื่นเต้นอยากให้ไปดูด้วยตาของตัวเองอะครับบอสโจทำถึงมากๆคายอ้อลุ้นตลอดเรื่องนะกรี๊ดดังมากก็คือค่อยกรี๊ดดังมากนะครับแค่ฉากอีแววก็คุ้มแล้วขนลุกมากๆค่ะแสดงดีทุกคนเลยได้อารมณ์ไหลลื่นดูเพลินนะครับร้อยให้ร้อยเลยครับดีมากเกินคาดอีแววเล่นดีแฮงมักครับนะครับคือจบไวแท้ นะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังแบบว่ายังอารมณ์ค้างหรือว่าอยากจะดูต่อหรือว่าเอ้ยดูแล้วแบบอยากจะดูอีกเลยแบบนี้ครับทุกคนพรุ่งนี้เนาะไปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งครับทุกคน17 กรกฎาคม 2568 ซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสแน่นอนพรุ่งนี้จะเดินทางไปดูภาพยนตร์คายอ้ออย่างแน่นอนครับทุกคนจะไปดูอีกรอบนะพรุ่งนี้นะฮะทุกคนก็นะเป็นกำลังใจจริงๆนะครับให้กับบอสโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับแล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะทุกคนได้อ่านข้อความ นะครับทุกคนของเหล่าบรรดาพี่ๆเซเลบต่างๆเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สุดยอดมากๆสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับทุกคนอ่ะส่วนตัวของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับทุกคนที่อุ้มอิ้มรีวิวเมื่อวานนี้เนาะอุ้มอิ้มมองว่าคายอ้อสำหรับอุ้มอิ้มเนี่ยให้เต็ม10คือไม่หักเลยนะครับไม่ใช่แค่การศรัทธาอะไรบางอย่างแต่หนังเรื่องนี้มันทำให้เห็นถึงจิตใจมนุษย์ว่ามันยากแท้อย่างถึงเดาใจคนนี่แหละเดายากที่สุดนะครับบางคนเนี่ยบอกศรัทธาคายอ้อมากๆแต่การกระทำนี่คือสวนทางสุดๆนะครับจึงนำมาสู่ความชิบหายที่มาของคำว่าผีหลอกยังไม่น่ากลัวกว่าคนหลอกนั่นเองครับ17นี้มาดูกันเยอะๆนะครับได้คติสอนใจเยอะมากๆนี่คือข้อความของคุณอุ้มอิ่มข่าวกระแส นะครับทุกคนที่ได้มีการลงเอาไว้โอ้โหคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะๆมากๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันเนาะพรุ่งนี้ใครจะไปชมหนังคายอ้อบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
ชีวิตด้วยบอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็มีความท้าทายในแต่ละซีนในแต่ละฉากคือเยอะมากๆเลย ก็ไม่อยากจะ spoil เยอะค่ะเพราะว่าเผื่อบางคนที่ยังไม่ได้ดูอย่างเงี้ยทุกคนอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ
ต้องมาดูเอง นี่นะครับแล้วก็อยากให้น้องเบลฝากนิดนึงได้ไหมครับสำหรับคนที่ติดคายอ้อ
ค่ะ ก็ ในหนังเรื่องนี้นะคะ มันก็จะมีคำสอนที่ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่เราแบบถ้าเราสมมติว่าตัวเราเองเป็นคนที่ไม่เชื่อไม่ได้ศรัทธาในครูบาอาจารย์ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะส่งผลอะไรกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะทุกคนทุกคนจะได้หายสงสัยกันว่าคำว่าคายอ้อแปลว่าอะไร แล้วก็จะได้เข้าใจไขปริศนาไปพร้อมกันค่ะ
นี่เดี๋ยวขอแอบชมนิดนึงนะเบลในหนังสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอีแหววคายอ้อครับทุกคน เป็นยังไงบ้างได้ชมตัวเองเล่นในจอใหญ่แล้ว
พี่มิมรู้ไหมว่า พอออกจากโรงเสร็จปุ๊บลิปสติกเปื้อนหน้าเปื้อนนี่เบิร์ดตอนดูตัวเองเขิน
เขินใช่ไหม
เขินมากเขินมากแล้วก็แบบ ตั้งใจดูมาก มันจะเป็นแบบไหนก็คือประทับใจมากเอาก็คือมองภาพรวมก่อนก็คือแบบ perfect มากๆครบทุกรสชาติจริงๆ
อยากจะให้แหววฝากหน่อยสำหรับคนที่ผิดคายอ้อ
พี่น้องคะในตัวละครของแหววเนาะก็อย่างที่บอกค่ะเป็น character ที่แบบชัดเลยว่า เป็นคนที่ทำผิดใครอ้อคนที่ทำผิดกฎระเบียบของวงเนี่ยค่ะ และผลที่จะได้รับจะเป็นแบบไหนนั้น ก็ต้องไปติดตามในโรงภาพยนตร์นะคะ ก็คือ คนเฮาน่ะ ถ้ามีครูบาอาจารย์น่ะเฮาก็ต้องเคารพนับถือเพิ่นแต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้หรือทำไม่ได้น่ะ มันก็ต้องมีสิ่งที่จะตอบแทนอยู่แหละอาจจะน้อยจะมากหรือว่าจะด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่ แต่ใน character ของแหววเนาะ แซ่บไหมคะ
แบบเพราะฉะนั้นเห็นอีแหววแล้วคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมา
แซ่บไหม ก็จะกลับมา เพราะว่าอีแหววในเรื่องว่าแซ่บแล้วชีวิตจริงก็ยิ่งแซ่บค่ะ
แซ่บมากเนาะ
ฝากด้วยนะคะ 17 กรกฎาคมนี้นะคะ
ปังมาก หลังจากชมคายอ้อเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับของพี่เอสว่าชมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่เอส
เซอร์ไพรส์เนาะทีแรกอ่ะเข้าใจว่าแบบคายอ้อน่าจะแบบแค่คนภาคอีสานดู แต่พี่บอกเลยว่าดูได้ทุกภาค
ครับ
ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกดูได้หมด
โอ้โห
แล้วก็แอบเซอร์ไพรส์เพราะว่า เราเข้าใจว่ามันอาจจะมีกลิ่นอายความเป็นผีแต่ทีเนี้ยเอาตรงเนาะสำหรับภาพจำพี่เอสคือผีธี่หยดอ่ะเขาทำไว้ดี
ครับ
แต่บอกเลยว่าคายอ้อไม่ได้
ครับ ผีไม่เหมือนใคร
ผีไม่ได้ย่อยไปกว่าธี่หยดเลย ผีคือ มันเป็นภาพจำน่ะ มันน่ากลัวหลอกก็หลอกหลอกก็หลอกจริงหลอกจังหลอกแบบ
หลอกจริงหลอกจังมาก
สรุปภาพรวมแล้วตอนท้ายคือซึ้ง ชื่นชมแบบตูมตามเล่นเก่ง น้องอ๋อมแอมก็เล่นเก่งแล้วแบบฉากตีกันฆ่ากันมันน่ากลัวนะเอาเป็นว่ามันคุ้มน่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วฉากหมอลำคือแบบ พูดอะไรไงลำดับเรื่องดีแสงสวยภาพสวยที่ว่ามาดูเหอะคุ้มตัง
ครับ เนาะคุ้มเนาะ17 กรกฎาคมนี้สุดท้ายอยากให้พี่เอสฝากหน่อยครับ17 กรกฎาคม
17 กรกฎาคมนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์มาดูคายอ้อกันเยอะๆครับบ๊ายบาย
นี้ขอบคุณครับ